ครับ มื้อนี้มากินส้มบักม่วงนำกันเด้อครับ เด้อ พุ้นน่ะ แจ่ว มาครับ มาลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะครับ ตุ้ย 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 พุ้นน่ะ อื้อหือ ทั้งส้มทั้งแซ่บครับ มา มา หน่วยต่อไป ลูกที่สาม ลูกที่สาม มา มาครับ มา ตุ้ย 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 ส้มส้ม แต่ก็แซ่บแซ่บครับ เอา ลูกที่สี่นะครับ งาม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  หน่วยนี้อ้วนๆ ตะเอ้อดีดีครับ ว่า ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ แซ่บแซ่บ ส้มส้ม ขอบคุณครับ ที่รับชมรับฟังนะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ